วัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ SayDay TV นะ วันนี้ผมจะมาสอนลงโปรแกรม โปรแกรมเช็คสุขภาพ SSD นะครับ เช็คความเร็ว SSD นะ เหมือนที่คนที่เขาเวลา เวลาเขารีวิวคอมนะ แล้วเขาจะโชว์การอ่านเขียนการทำงาน SSD นะ โปรแกรมนี้มีชื่อตามนี้เลยนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวผมก็ insert ให้ตรงนี้นะครับ นี่นี่ชื่อนี้นะครับ นะ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู เดี๋ยวผมใช้ดูก่อนนะครับว่ามันคือโปรแกรมอะไรนะครับ มันคือโปรแกรมเช็คสุขภาพ SSD นั่นเอง อ่ะ นี่นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ผมจะกดออไป มันจะอ่าทดสอบความเร็วอ่านเขียนของ SSD นะ เดี๋ยวผมจะเปิดคู่กับ Task Manager ดูเลยนะครับ SSD ก็กำลังจะทำงานเลยนะ SSD ก็ทำงานไปเกือบเต็มเลยนะครับ นี่ความเร็วอ่านเขียนผมตอนนั้นผมวัดได้ ห้าร้อยหกสิบ นะ นี่ SSD ทำงานเต็มเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมไว้สำหรับเช็คความเร็วนะ ก็สำหรับใครที่อยากลองใช้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันดับแรก เดี๋ยวเราไปดูวิธีโหลดกันเลยครับผม โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็กดโพสต์นะจะมีโฆษณามานะครับ รอสักแป๊บ มันจะมีให้เลือกในส่วนของตัวธีมนะครับ ธีมว่าเราการแบบไหนนะ ผมจะเลือกเป็นธีมปกติแล้วกันนะครับ เป็นธีมปัจจุบันนะ ก็กดไปที่โปรแกรมติดตั้งนะครับ คอมโคตรกากเลยดิ อยากได้คอมใหม่ครับ ใครสนใจสนับสนุนคอมใหม่นะ ก็ติดต่อมาได้ครับ อีเมลอยู่ด้านล่างเลย โอเคครับ ในส่วนนี้เราก็รอมันโหลดขึ้นแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เซฟไว้ในเจ้าการนะ ส่วนผมจะไม่ติดตั้งติดตั้งนะ เพราะผมตั้งแล้วนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วพอมันโหลดยังไม่ก็ไปตั้งตามปกติเหมือนติดตั้งโปรแกรมทั่วไปเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้าโปรแกรมมา กด yes นะครับ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ซึ่งเราจะมาดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะ อ่ะ นี่ขยายแล้วนะ ในส่วน setting นะครับ ก็เป็น default ไว้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ของใครที่เป็น SSD NVMe เนี่ย ก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะ ของผมเป็น SSD SATA นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ผมจะตั้งเป็นค่าโรงงานมาเลยนะครับ Skin ก็เป็น default ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัว ตัวความ อ่า ตัวการวัดเนี่ย เราจะเอาเป็นโฟลเดอร์ไหนก็ลองตั้งดูนะ ส่วนผมลอง ลองเป็นทดสอบ SSD ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทดสอบ ฮาร์ดดิสก์ต่อนะ ผมจะลองความเร็วของ SSD ก่อน ก็กดออฟไปเลยนะครับ มันจะได้ทดสอบความเร็วอ่านเขียนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้จะอ่านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Task Manager ให้ดูการทำงาน SSD นะฮะว่ามันทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ นี่มาช้าหน่อยนะ เพราะ SSD ทำงานไปเต็มเลย ชึบ อ่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็มาอยู่ฝั่งเขียนแล้ว อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้นะเราก็ทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการ test SSD เสร็จเรียบร้อยนะ เนี่ย SSD กลับมาทำงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสุขภาพ SSD กันดีกว่านะครับ ในส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นฝั่ง read นะฮะ ก็คือฝั่งอ่านนะครับ ส่วน อ่า ฝั่ง write แล้วก็ฝั่ง ฝั่ง write นะครับ จะเป็น อ่า การเขียนนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นการเขียนนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ถ้ามันทดสอบเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า all นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบในส่วนของตัว Drive C นะ ตัวนี้ซึ่งเป็น SSD อันนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งเนี่ยความเร็วการอ่านนะครับ ตอนแรกที่ผมทดสอบเนี่ยมันได้แค่ ห้าร้อยหกสิบ นะ ซึ่งตอนที่ทดสอบรอบนี้เนี่ยได้ถึง ห้าร้อยหกสิบหกจุดสองสาม เลยนะ ซึ่งมันแรงมากนะ นี่คือแค่ SSD SATA สำหรับผมก็ว่าแรงแล้วนะ ก็คอมผมมันไม่มีสล็อต เอ็ม ดอท ทู ไง เอาเท่านี้ก็ถือว่าแรงเหลือๆแล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อ่า ส่วนค่าอ่านนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า เมกะไบต์ ซึ่งมันสูงกว่าสเปคที่เขาเขียนไว้ข้างกล่อง SSD นะ ก็ตัวนี้ผมใช้เป็น ดับเบิลยู ดี Green นะครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ กิกนะ ซึ่งค่า ค่าการอ่านเขียนเนี่ย เขา เขาเคลมมาข้างกล่องว่า ห้าร้อยสี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันได้เยอะกว่าอีกนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็ดูตามนี้นะครับ สุขภาพ SSD นะ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ใช้คอมเครื่องเก่าเนี่ย แล้วเปลี่ยนนะ ลองเปิด SSD ดูนะครับ แล้วคอมคุณเนี่ยจะเร็วมากครับ เข้า Windows แค่ สามสิบ วิเนี่ยสำหรับ SSD SATA นะ สามสิบ วิคือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์สมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าเข้ามานะ เดี๋ยวก็ต้องรอโปรแกรมให้มันรันอีกนะ ก็ฮาร์ดดิสก์ก็ร้อยอีก ปัญหานี้ก็จะหมดไปแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัว อ่า ฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Toshiba นะครับ ซึ่งมันติดเครื่องมาแหละนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบสุขภาพฮาร์ดดิสก์ให้ดูนะว่าความเร็วอ่านเขียนฮาร์ดดิสก์กับ SSD เนี่ยมันต่างกันยังไงนะ ซึ่งคนที่ไม่เคยใช้ SSD เนี่ยลองใช้ดูแล้วคุณจะติดใจเลยนะครับ เนี่ยดู SSD นะอ่านเขียนเนี่ยได้ได้ที่ ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนเขียนเนี่ยได้ถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แล้วเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ อ่า ฮาร์ดดิสก์ให้ดูนะครับ ฮาร์ดดิสก์ผมจะทดสอบเป็นไดรฟ์ D แล้วกันนะครับ อ่ะ กดออกไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการทดสอบฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งดูดิครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ทำงานสุดแล้วนะ อ่ะ ดูให้เต็มหูเต็มตาเลยนะ สำหรับผมเนี่ย ผมบอกไว้เลยนะ สำหรับใครที่ใช้คอมเครื่องเก่าเนี่ย ถ้าคุณอัปเกรดมาใช้ SSD นะ มันจะเร็ว เร็วแบบโคตรโคตรแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ สำหรับการบูต Windows นะ ก็ดูดิ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยได้แค่ เจ็ดสิบหก นะ ความเร็วการอ่านได้แค่ เจ็ดสิบหกจุดสองหก การเขียนได้แค่ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เก้า เมกะไบต์นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะอืดช้ามากนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมไม่ชอบเลยนะฮาร์ดดิสก์เนี่ย แต่ว่านะฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาแข่งกันเรื่องของความจุนะครับ ไม่เน้นความแรงนะ ส่วน SSD เนี่ยเน้นความแรงไม่เน้นปริมาณนะครับ ซึ่งต่างจาก SSD เมื่อกี้ที่ผมที่ลองทดสอบไปเนี่ยได้ถึง ห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ที่ผมได้ทดสอบไปการเขียนก็ได้ถึง ห้าร้อย กว่าเลยนะ ซึ่งมันเร็วกว่าหลายเท่านะครับ แล้วก็ยิ่งสมัยนี้นะ SSD เนี่ยราคาลงมาเยอะแล้วนะครับ ลงมาแบบโคตรถูกเลยนะ คือ สองร้อยสี่สิบ กิกเนี่ยแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ อ่ะ ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะได้รายละเอียดประมาณนี้นะ ก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็เป็นของ Toshiba นะครับ ส่วน SSD ผมใช้เป็น ดับเบิลยู ดี สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะที่ใช้คอมเครื่องเก่าอยู่เนี่ย ผมแนะนำเลยนะว่าให้อ่าเปลี่ยนมาใช้ SSD นะครับ แล้วคอมของคุณจะแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับโปรแกรมทดสอบความเร็ว SSD นะ ทดสอบพวกไดร์ต่างๆนะครับ